ก็วันนี้ครับจะมา ดูการใช้งานของกล่อง Aracer mini นะครับก็คือ Plug and Play เสียบง่ายๆเลยหน้าตาก็จะมาอย่างนี้นะครับก็ผมเล่นไปเมื่อกี้เล่นง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนหน้าตากล่องก็มี Plug and Play ก็คือจะสามารถเสียบจูนคอมก็ได้แต่ว่าผมบอกเลยว่า ผ่านมือถือเหลือๆเลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ มือถือเล่นง่ายๆเนี่ยมาถึงเราก็เสียบได้เลยตัวนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะถ้าเป็นปลั๊กตลับเกมอย่างเงี้ยร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบ ไอ อะไรทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยที่เป็นตลับเกมนะครับ Honda นะนะครับแล้วเข้าเราก็เสียบเฉยๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เปิดที่กุญแจ นะครับเพื่อให้ Wi-Fi มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาเราก็มาที่เครื่องโทรศัพท์ของเราเราไปโหลดแอปมาก่อนนะครับแอปของมันชื่อ Aracer Expo X June Aracer X June อ่า Aracer X June นะครับก็ เราเข้าไปเข้าที่เครื่องเรา Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ปกติเราก็ ปึ๊บน่ามาแล้วเห็นไหมครับนี่ อาร์ ซี mini จะเรากดเชื่อมต่อไปเลยนะครับนี่ได้แล้วนะครับเราได้แล้วเราก็มาเข้าแอปเลยนะครับ เราก็มาเข้าแอปพลิเคชันเลยกดมาปึ้ง นะครับ อ่า ปึ๊บอนุญาตเลยนะครับ อ่า นี่เชื่อมต่อไปนะครับ อ่าจะขึ้นสัญญาณนะครับนะเราเปิดคันเร่งทีนึงปึ๊บนะครับเนี่ยมันเข้าแล้วเรียบร้อยเราสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าครับ อ่าเรียบร้อยแล้วรอบเครื่องมาแล้ว เลยเนี่ยผมจูนเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก็เดี๋ยวดับเครื่องก็ได้เนาะดับดับเครื่อง อ่านะครับนะครับเราจะจูนนะครับเราก็มาตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว Pro สังเกตว่ามันจะมีตัว Lite มุมกล่องเนี่ย Lite แต่ที่ผมใส่เป็นตัว Pro ตัว Pro คือจะปลดหลายอย่างทีนี้เราสามารถมาปลดเราซื้อตัว Lite แล้วมาปลดเพิ่มได้แต่ผมแนะนำซื้อตัว Pro เลย จ่ายทีเดียวแพงกว่ากันหน่อยนึงแต่มันเปิด option มาเยอะนะครับที่ก็ได้เราไปที่ใหม่ครับ calibrate มาดูรอบตัดก่อน engine นะครับมา limit นะครับผมเบิ้ลผมเป่ารอบตัดมาเลยหกพัน มันก็จะตัดเลย เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง โคตรง่ายไม่ต้องกดส่งกดเสิงอะไรนะครับเนี่ย อันนี้รอบตัดที่เราต้องใช้เนาะเรามาตั้งรอบตัดให้มัน safe เหมาะกับเครื่องยนต์เราก่อนแล้วเราก็มานี่เลยน้ำมัน ดูกราฟดูกราฟกราฟนี่คือผมยังไม่จูนอะไร ซูมเข้าไปดูนะเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันจะเส้นสีขาวคือเส้น เอ เอฟ มันต่ำแสดงว่ามันหนาอ่าตรงเนี้ยมันหนานะครับเนี่ยผมปั่นแต่ตอนท้ายมันได้เลยนะ เอ เอฟ สิบสองจุดเก้า ได้หมดเลยนะเนี่ยอันนี้คือก่อนจูนนะโอ้โหมันแทบวิ่งได้เลยนะ มันแทบมันวิ่งได้เลยมันวิ่งได้เลยนะครับแต่ว่าผมเก็บน้ำมันใหม่ๆอ่านะครับผมเก็บน้ำมันใหม่ๆ อ่ นี่ผมเปลี่ยนน้ำมันใหม่ๆนะครับ อ่าขึ้นมา F สวยเลยแรงม้าเท่ากันทีนี้พอผมมาจูนไฟผมมาจูนไฟ จูนสามหน้าตัดรอบจูนน้ำมันจูนไฟจูนสามหน้าโอ้โหดูแรงม้าเพิ่มมา นี่ผมจูนสาไฟใหม่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซื้อจากผมผมสามารถเปิดโทรศัพท์จูนนำทางไปก่อนได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจูนสวยๆเลย อันนี้รอบตัดใช่ไหมเรามาดูหน้าน้ำมันนะครับมาดูหน้าน้ำมัน เราก็จะมาดูที่นะครับเราจูนตารางน้ำมันตารางน้ำมันมันจะให้เป็นเลขหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหมายถึงว่ามันให้มาจากโทรศัพท์ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยเราเพิ่มลดน้อยกว่าหนึ่งร้อยเราลดเนี่ยครับเราก็เลื่อนจออย่างนี้เลยเนี่ยครับจูนใน iPad น่าจะง่ายนะครับ นะครับจูนใน iPad น่าจะง่ายนี่เห็นไหมฮะดู cursor มันวิ่งนะ เห็น cursor วิ่งไหมผมมากอสักหกเจ็ดพันดีกว่า อ่ะอย่างเงี้ยหน้าน้ำมันหน้าไฟนะครับหน้าไฟเราก็มา spark นะครับเนี่ยก็จูนหน้าไฟเนี่ยก็เลยเนี่ยครับพอจูนประมาณนี้เนี่ยครับอยากลองเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยเนี่ยผมก็ลองลบดูมันก็แรงขึ้นใครเพิ่งมาใช้ก็ลองลบดูนะครับเพราะคันนี้มันไล่ อี ยี่สิบ นะครับไล่ อี ยี่สิบ เก้าห้าก็เลยลองลดไฟดูเออแรงแรงกว่าเอาไปใช้เลยนะเมื่อกี้ลบห้าเห็นไหม เอาไปลองดูแรงแน่หรือว่ามันก็อยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับองศาไฟอยู่ที่เครื่องยนต์ว่าเราออกแบบมายังไงด้วยแต่บอกเลยว่าใช้งานโคตรง่ายโคตรเฟี้ยวด้วย ห้าเก้าชักเดิม อี ยี่สิบ ไปดูแรงม้า แล้วเรา ก็เจอกันคลิปหน้ารีวิวให้ดูคร่าวๆบอกแล้วว่าใช้โคตรดีนะครับราคาไม่ถึงหมื่นราคาไม่ถึงหมื่นนะครับตัวโปรนะตัวโปรราคาไม่ถึงหมื่นนะครับก็สอบถามข้อความเข้ามาได้ผมบอกเลยว่าใช้โคตรง่ายใช้ง่ายจริงแล้วมันสามารถต่อ เอ เอฟ Target ได้ด้วยนะแต่ผมยังไม่เล่นมันจะยาวไปเดี๋ยวค่อยมารีวิวเป็นช็อตเป็นช็อตไปสำหรับการเล่น เอ เอฟ Target เพราะผมก็เพิ่งเล่นกับมันทำความรู้จักกันก่อนก็คือมันจะมีชุด โอ ทู ของมันซื้อเพิ่มมาอีกหมื่นกว่าบาทเสียบปุ๊บเข้าคอท่อเลยเดี๋ยวผมทำคอท่อไว้เรียบร้อยแล้วต่อเข้าผมบอกเลยโคตรเฟี้ยวโตซาเลยนะ Aracer